ต้องบอกว่าเพชรบูรณ์ของเรามีช่วงที่หนาวในเดือนพฤศจิกถึงเดือนมกรา ก็จะเป็นช่วงที่แบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่หรือว่าสตรอเบอรี่เขาให้ผลผลิตพอดีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมสวนเนี่ยก็สามารถชิมชิมสดได้ในสวน ตระกูลเบอร์รี่ที่เราปลูกทั้งหมดนะครับจะมีสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่แล้วก็แบล็คเบอร์รี่คือ แบล็คกับราสเนี่ยเราจะปลูกทั้งหมดเก้าสายพันธุ์ เก้าสายพันธุ์ก็จะเป็นราสเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์แล้วก็เป็นแบล็คเบอร์รี่สี่สายพันธุ์สตรอเบอรี่ที่เราได้ทำการทดลองปลูกใหม่นะครับจะเป็นอเมริกันไจแอนท์หนึ่งแล้วก็เป็น พันธุ์โชกุนหนึ่งครับผม แล้วก็เป็นไอตัวที่เราปลูกประจำอยู่แล้วคือเป็นพระราชทานแปดสิบครับ คือ ผมจะพูดในตัวแบล็คแบล็คเบอร์รี่ก่อนตัวแบล็คเบอร์รี่เนี่ยเขาจะเป็น พืชที่เขาชอบแดดแดดจัด แล้วก็ชอบน้ำมาก ในของราสเบอร์รี่เนี่ยเขาจะมี มีโซนเป็นหลายสีนะครับจะเป็นสีแดงก็มีแล้วก็สีเหลืองก็มี แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีโอรสในเรื่องของรสชาติทั้งสามสีคือจะหวานกันหมดแล้วก็เม็ดเล็กสตรอเบอรี่ที่เราปลูกเนี่ยอเมริกันไจแอนท์กับโชกุนที่เราเพิ่งนำกระปลูกใหม่เนี่ยคือเรื่องเรื่องของผลผลิตแล้วก็ รูปทรงรูปลักษณ์เนี่ยเรายังเรายังไม่สามารถบอกได้แต่ว่า คือที่เราทำการปลูกอยู่แล้วคือเป็นพระราชทานแปดสิบ พันธุ์นี้ก็จะเป็นโดดเด่นเรื่อง ลูกใหญ่ เนื้อหอมสุกและมีกลิ่นหอมแล้วก็เนื้อแน่นครับผม การปลูกของเขานะครับเราจะปลูกให้ชนกับ ช่วงที่มีอากาศหนาวพอดีคือในช่วงเดือนพฤศจิกา ธันวาแล้วก็มกราคือสามเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในโซนเขาค้อและทับเบิก ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเราทำการปลูกในเดือนกุมภา แล้วก็จะเก็บเกี่ยวในเดือนพฤศจิกา เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาชมสวนแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็หลังจาก นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมสวนเนี่ยก็สามารถชิมชิมสดได้ในสวนแล้วก็สามารถซื้อกลับไปทานได้ที่บ้าน แล้วก็สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปจาก แบล็คเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่ได้ครับผม เชิญชวนสำหรับบุคคลที่สนใจหรือว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว ที่ต้องการจะท่องเที่ยวเชิงเกษตรหรือว่าเกษตรกรที่อยากศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการปลูกการดูแลรักษา การเก็บเกี่ยวรวมทั้งการแปรรูป สามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลได้ที่สถานีวิจัยเพชรบูรณ์ของเราหรือติดต่อที่ผมโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด แปด สาม เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ครับผม